สามตัวบน
อืม
แม่ฮันนี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะถ่ายด้วย
สายหลั งจากที่ดู มาแล้วนะคะ เอาทีเดียวเลยเลขอะไรคะ8
8
ตัวแรกนะคะ เลข2 9หรือ6คะ
6 6
6หรือจะเบิ้ล8 6 6
8 6 9 9 8 6 9
8 6 9
8 6 9 3 ตัวสวยด้วย 8 6 9 3ตัว
มินได้ 8 6 9 3 ตัวบน อันนี้ขอ3ตัวบนแม่ฮันนี่นะคะ
ขอ3ตัวจะ
ก็เลขแรกที่ได้มาคือ8เลขที่ 2ก็คือ6 เลขที่3คือ9 8 6 9นะคะเดี๋ยวขอ2ตัวล่าง
8 6 9 8 6 9
อ่ะตัวแรกนะคะ1
ตัวแรก 1
ตัวล่างนะคะ19
1 9 9 1 9ก็เลขสวย
19นะคะสำหรับ2ตัวล่างรัฐบาลไทย
อ่า
ฮะ
1 9 2ตัว
19
ไอซีนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ
ค่ะ
ให้โชคให้หมาน สาธุสาธุร่ำร่ำรวยรวยกันขอแม่ฮันนี่ประทานโชคประทาน
ค่ะ
พรให้กับทุกๆคนเนาะ
ค่ะ ก็ย้ำนะคะว่าเมื่อกี้แอดมินตั้งจิตตั้งใจขอแม่ฮันนี่นะคะ3ตัวบนได้8 6 9 2ตัวล่างได้19ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ